พบสารเซซามิน สารตัวนี้เข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งนะคะ ค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยล่ะค่ะ ที่หน่วยวิจัยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิด ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สามารถบันทึกภาพถ่ายเซลล์มะเร็ง ที่กำลังถูกทำลายจากการใช้สารเซซามิน ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะคะนอกจากนี้การนำสารเซซามินมาทดสอบกับเซลล์มะเร็ง ก็พบว่าเซลล์มะเร็งนั้นฝ่อลง แล้วก็หลุดออกจากกัน เนื่องจากว่าตัวของสารเซซามินเข้าไปทำลายโมเลกุล พี ดี แอล วัน หรือว่าเกราะป้องกันของเซลล์มะเร็งให้ลดลงด้วย ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งอาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
เมื่อเรานำเอาเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงที่มีการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน บนผิวเซลล์เนี่ยนะครับ แล้วก็ T เซลล์เนี่ยมันไม่สามารถไปทำลายได้ พอเราเอาเซลล์มะเร็งที่มี พี ดี แอล วัน อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เซซามินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเซซามินละลายน้ำหรือเซซามินที่ที่ที่อยู่ในงาเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเราพบว่าเราไปลดปริมาณของ พี ดี แอล วัน แล้วเนี่ย T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยเราแสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับว่า T เซลล์เพชฌฆาตเนี่ยสามารถไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง ให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดกระบวนการอะพอปโตซิสมากขึ้นตายมากขึ้นและหลุดออกจาก การเลี้ยงเซลล์ได้ มากกว่ามากกว่าที่ไม่มีการใช้เซซามินอันนี้ก็เป็นการยืนยันทางห้องปฏิบัติการนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการศึกษาวิจัยในหนูทดลองนะฮะโดยความร่วมมือกับอาจารย์ดรลวิวรรณนะครับที่ภาควิชาชีวเคมีนี่เองนะครับเราได้พิสูจน์แล้วว่าสารสกัดเซซามินและสารสกัดเฮสเปอริดีนนะฮะช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งตับซึ่งจะรายงานผลสุดท้ายนะครับ เร็วๆนี้นะฮะเรากำลังมีข้อสรุปและกำลังเขียนผลงานวิจัยสุดท้ายให้พวกเราได้ทราบกันในเร็วๆวันนี้ครับ